ถ้าเราอยากจะบอกอ่ะเราอยากให้คนทั้งโลกอ่ะได้รู้ว่าสินค้าที่เราขายเป็นสินค้าที่ดีนะเรากําลังส่งต่อสิ่งดีๆนะเราจําเป็นต้องมาบอกเองไหมคะเพราะเราบางครั้งก็แล้วไงอ่ะเราคือคนธรรมดาเราจะการันตีได้ยังไงอะ่ะว่าสินค้าเราดีคุณพูดให้ตายก็ไม่มีใครเชื่อแต่สิ่งที่มันจะสามารถทําให้คนเชื่อมั่นเชื่อถือได้คืออะไรคะคือต้องมีหน่วยงานต้องมีอะไรที่ซัพพอร์ตเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะมาบอกเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คน คือทิศทางของการที่มาอธิบายว่าเนี่ยสมมติของเราได้เลยคะเนี่ยสัญ,ญลักษณ์ตัวนี้ค่ะฮาลานคุณเห็นไหมคะฮาลานคุณว่าเออก็ธรรมดาไหมฮาลานคุณดูผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบเนี้ยไม่ได้ได้ง่ายๆนะคะว่าได้ง่ายๆไหมบางคนมองเห็นฮาลันเอามีฮาลาน,ออมาลานไม่มีฮาลานเออก็ธรรมดาแต่ถ้าวันหนึ่งทุกคนลุกขึ้นมาล่ะคุณรู้ไหมวันนี้ดาได้ศึกษาเกี่ยวกับตราสัญ,ญลักษณ์ต่างๆโอ ฮาลานกว่าจะได้ไม่ง่ายนะคุณเขามีการตรวจสอบเบอร์ไหนขั้นไหนถึงบางผลิตภัณฑ์เนี่ยขอแล้วไม่รู้ตั้งกี่สิบรอบไม่ได้สักทีไม่ได้ฮาลานสักทีเพราะอะไรคุณคะมันละเอียดยิบทุกอย่างเลยเนาะนะคะคำว่าเครื่องหมายฮาลานคืออะไรนะคะฮาลานคือผลิตภัณฑ์ซึ่งอนุมัติตามบัญญัติของศาสนาอิสลามนะคะให้ผู้บริโภคที่เป็นมุสลิมบริโภคหรือได้ใช้ประโยชน์ออกมาโดยตรงจากสำนักงานคณะกรรมการ กลางอิสลามแห่งประเทศไทยโดยเครื่องหมายดังกล่าวจะออกให้กับผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ฮาลาลห,หรือเนื้อสัตว์ที่นําเข้าจากต่างประเทศฟังนะคะความหมายสิ่งนี้ที่เราต้องมาบอกเพราะฉะนั้นเราแทบจะไม่ต้องพูดถึงว่าเฮ้ยของเราดียังไงเลยถ้าเราพูดถึงสิ่งที่กว่าจะได้มาตรงนี้คนก็มองแล้วว้าถ้าเราพูดให้ตายเราพูดบอกว่าของเราดีนะเขาก็ไม่เชื่อว่าคุณขายสิ่งนั้นถูกไหม เราบอกว่านี่สินค้าแล้วมันแบบมาตรฐานขนาดนี้คนก็มีเชื่อแต่ถ้ามีคนที่เป็นส่วนกลางคือหน่วยงานที่ใหญ่แต่เราไม่ได้เอาเขาเอาอะไรมาแอบอ้างนะแต่เราพูดตามหลักความเป็นจริงว่าการที่จะได้ผ่านมาตรฐานนี้จะต้องทํำยังไงเพราะฉะนั้นนะคะผู้ที่จะสามารถขอเครื่องหมายนี้ได้หรือผู้ประกอบการที่จะขอเครื่องหมายฮาลาลน,นี้ได้ค่ะคุณคะรู้ไหมเขาต้องทําอะไรบ้างนะคะที่จะผ่านผลิตภัณฑ์ฮาลาลได้คือหนึ่งรักษาอุปกรณ์ในการผลิต ผลิตภัณฑ์นะคะรักษาอุปกรณ์ในการผลิตผลิตภัณฑ์ต้องสะอาดถูกต้องตามศาสนบัญญัตินะถูกต้องตามศาสนบัญญัติตลอดจนไม่ใช้อุปกรณ์ร่วมกับของต้องห้ามตามศาสนบัญญัติของเขาเช่นกันเช่นสมมติทําไมมุสลิมนะคะเราจะเข้าใจดีมุสลินนะะจจเมลเขาไม่ทานอาหารไทยแม้กระทั่งต่อให้เขาไม่ได้สั่งอาหารที่มันผิดแต่ถ้าคนไทยปรุงเขาก็ไม่ทานเพราะ ภาชนะต่างๆทุกอย่างเขาจะไม่ใช้ร่วมคือจะต้องไม่มีไม่มีไม่เคยคือเหมือนจานนะคะล้างเรียบร้อยแล้วก็แล้วไงแต่ถ้าเคยผ่านเนื้ออื่นๆหรืออะไรอื่นๆเขาจะไม่เลยนะคะเขาจะแยกเลยนะเขาจะทานแต่เฉพาะของคนที่เป็นมุสลิมทมเท่านั้นวัตถุดิบหลักในการผลิตตลอดจนเครื่องปรุงต่างๆของเราไม่มีเครื่องปรุงแต่คืออะไรคะมีเชือกเนี่ยที่เขาจะจุ่มลงไปเนี่ยข้างในรู้แล้วว่าเป็นเป็นเป็น,ปนสมุนไพรเนาะ ผลิตแล้วตัวเชือกละ่ะตัวเย,เยื่อที่แบบเป็นเยื่อใบหมอนเนี่ยเขาจะต้องเอาไปตรวจเพื่อที่จะดูนี่แหละความหมายว่าทําไมเขาถึงตรวจลึกยัน DNA เพราะเขาจะดูว่ามีส่วนผสมของน้ำมันหมูม้างไหมมีอะไรที่จิ๋วปนมั้งไหมเขาต้องตรวจลึกเลยนะเพราะคุณคะอย่าลืมนะคะตรานี้ได้มาจากสํานักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเขาจะต้องดูเพราะเขาต้องเข้มงวดตรงนี้มากๆเพื่อให้ชาวมุสลิมของเขาเนี่ยได้ แล้วสบายใจอ่ะว่าผ่านการดูแลจากเขาสกรีนแล้วถ้าได้การเครื่องหมายนี้คือมุสลิมทั่วโลกทานได้คุณเข้าใจตรงนี้ไหมเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการผลิตเขาก็เช็คและที่สําคัญในนี้บัญญัติไว้ด้วยนะจะต้องเป็นอิสลามเท่านั้นแล้วเช็คยันงการขนส่งคุณคะในระหว่างการขนย้ายขนส่งหรือจําหน่ายผลิตภัณฑ์ฮาลาลนั้นต้องไม่ไปปนเปื้อนกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งต้องห้ามกับศาสนาบ,บัญญัติ เาเช็คกันยันนั้นแล้วสินค้าที่คุณมีอะได้ตรานี้มานี่พูดแค่โลโก้เดียวนะนี่พูดแค่ตราสัญ,ญลักษณ์เดียวนะคะที่เราได้จากหลายๆตราสัญ,ญลักษณ์ที่เราได้เยอะไปหมดคุณดูหลังก่อนนี่แค่หนึ่งเดียวนะไม่ต้องอะไรเยอะเลยค่ะไปศึกษาเรื่องนี้แล้วก็จงมั่นใจแทนจะต้องพูดเยอะไหมว่าของฉันนี่ เขาจะอะไรได้มาขนาดนี้แล้วกระบวนการพวกนี้ค่ะบางคนเราออกมาให้ความรู้นั้นเราก็มาเล่าเกี่ยวกับเครื่องหมายต่างๆรู้ไม่เท่ากว่าจะได้ตรงนี้ความเชื่อมั่นมันเกิด